เราจะได้มีเพื่อนเม้าท์มอย
ไม่ได้ทำหรอกแค่อย่างนั้นน่ะ ไม่ได้ทำหรอก
เออ
ถ้าขนขาวที่นั่งอยู่นั่งอยู่แต่ตัวเล็ก
เหรอ
ไม่ดี เราเรา
ใครอยากได้รองเท้าอาดิดาสห้าร้อยที่เขาเซลล์ที่ไอ้กรุงเทพ
เป็นเตะว่า
ใส่รองเท้าเนี่ยถูกรองเท้าคู่
ได้
ถูก
ก่อน
ที่
ใส่นู่นแล้วเด็กก็ชมชมชมแล้วก็แหกถุงแล้วก็ใส่เออ
เออแต่ก็ดี
ใครอยากได้รองเท้าอาดิดาสห้าร้อยที่เขาเซลล์ที่ไอ้กรุงเทพ
เป็นเตะว่า
ใส่รองเท้าเนี่ยถูกรองเท้าคู่
ได้
ถูก
ก่อน
ที่
ที่ไหน
เมืองนอกเขายังใช้เลย
ได้ญี่ปุ่นขับรถเลยค่ะ
เพราะว่าเด็กมันก็ทำแผนกนึงคนแก่ก็ไปอีกแผนกนึงเขาคิดเงินที่คนแก่ไม่ได้เพราะคนแก่แก่แล้ว
แต่คุณเจคนเยอะนะ
เยอะอ่ะถ้าถ้าวันเดียวมันเยอะอยู่แล้วเลย วันนี้วันวันอะไรวะพฤหัสนี่ว่า
รู้สึกไม่มีแล้วหมดแล้ว
ในตึก หนีกันเซ็